สวัสดีครับ วันนี้จะมาเฉลยข้อสอบเข้าโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา ปี 2566 เป็นวิชาคณิตศาสตร์ โดยวันนี้จะมาเฉลยข้อที่ 23 กันนะครับ โจทย์จาก Twitter Math for TU นะครับ โจทย์กำหนดระบบสมการนี้มาครับ ก็คือจะมีทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 มี 10 ระบบสมการนะครับ ซึ่งก็จะมีตัวแปรทั้งหมด 10 ตัวนะครับ คือ x 1ถึง x 10ครับ โจทย์ให้หาค่าของ x 10บวก x 1นั่นเองครับ ใครที่อยากลองทำก่อนกด pause แล้วลองทำดูนะครับ ใครที่พร้อมแล้วมาฟังเฉลยพร้อมกันนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะตั้งชื่อแต่ละสมการนะครับ เป็นสมการที่1ถึง10ตามลำดับครับ เป็นสมการที่ 1 2 3 ไปเรื่อยๆอ่ะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นสมการที่ 9 ต่อด้วยสมการที่ 10 นะครับ อันดับแรกเดี๋ยวผมจะนำสมการที่1ถึง10มารวมกันก่อนนะครับ จะเห็นว่าแต่ละตัวเนี่ยมันมี x 1ถึง x 10กี่ตัว ก็จะสังเกตว่าเป็น x 1มี1ตัวนะครับ ตรงนี้ครับ2ตัว3ตัวนะครับ x 2ก็เช่นกันครับ มี3ตัวเหมือนกัน คือ1 2 แล้วก็3ครับ สังเกตว่าตัวแปรทุกตัวเนี่ยก็จะมี3ตัวหมดเลยนะครับ สังเกตว่าถ้ามันมีตัวแปรที่มันเป็นแบบวนลูปแบบนี้ครับ มันจะสามารถแนะนำให้อาจจะจัดรูปมารวมกันนะครับ แล้วก็จะสังเกตเห็นแพทเทิร์นบางอย่างที่ค่อนข้างสวยนะครับ สมการ1ถึง10บวกกันนะครับ ก็จะกลายเป็น แต่ตัวมี3ตัวเนาะ 3x 1บวก 3x 2บวกไปเรื่อยๆจนถึง 3x 10ครับ จะมีค่าเท่ากับ 18 บวกไปเรื่อยจนถึง 117 นะครับ ผมก็จะจับคู่18 กับ 117 นะครับ มารวมกันไอ้คู่ 18 กับ 117 รวมกัน คู่ 29 กับ 106 มารวมกันนะครับ ก็จะกลายเป็น ลงได้135 นะครับ แต่ละคู่ สังเกตว่ามันเป็น ลำดับเลขคณิตนะครับ บวกไปทีละ 11 นะครับ จึงใช้วิธีจับคู่นี้ได้เนาะ แต่ละคู่รวมกันได้ 135 แล้วก็จะมี ทั้งหมด 5 คู่นะครับ ก็คือคู่นี้ 1 คู่ครับ คู่นี้ 1 คู่ มีทั้งหมด 10 ตัวนั้นก็จะได้ 5 คู่นั่นเองครับ ก็จะกลายเป็นเท่ากับ 115 คูณกับ 5 นะครับ เพราะฉะนั้น x 1บวกไปเรื่อยๆจนถึง x 10เนี่ย จึงมีค่าเท่ากับ 135 หาร 3 คูณ 5 นะครับ 3 ตัดกับ 135 ไปนะครับ เหลือแค่ 45 นะครับ 45 คูณ 5 ก็จะมีค่าเท่ากับ 225 นั่นเองนะครับ ตรงนี้ผมให้เป็นสมการที่ 11 นะครับ ทีนี้โจทย์ต้องการหาค่าของ ตัว x 10กับ x 1นะครับ เวลาที่เราโจทย์ให้หาค่าอะไรพวกนี้ครับ เราสามารถคิดได้อยู่2แบบหลักๆนะครับ1ก็คือหาตัวแปรตัวนั้นออกมาเลยว่า ตัวแปรนั้นๆมีค่าเท่าไหร่ครับ หรือ2ก็คือค่อยๆจัดรูปให้อยู่ในรูปนี้ให้ได้ครับ จะเห็นว่า ผมอาจจะไม่ได้ใช้วิธีจัดรูปสำหรับข้อนี้นะครับ อาจจะใช้ได้แหละแต่ว่าผมคิดว่าวิธีนี้อาจจะดีกว่าเนาะก็ ผมจะค่อยๆใช้วิธีกำจัดตัวแปรออกไปนะครับ สังเกตเห็นว่า เมื่อนำสมการที่1นะครับ x 1คือโกต้องการหาค่าแต่ละตัวก่อนนะที่ผมจะทำเนี่ยครับก็คือจะหาค่า x 10ออกมาก่อนนะครับ ซึ่ง x 10ที่มีในสมการก็คือจะเป็นอยู่ในรูปสมการนี้ครับก็คือสมการที่8อันนี้ มีสมการนี้นะครับสมการนี้แล้วก็สมการนี้ครับ ซึ่งผมจะใช้วิธี กำจัดตัวแปรแบบถอยหลังไปก่อนนะครับเพื่อหาค่า x 10นะครับ นั่นก็คือผมจะนำ x 1บวก ไปเลยถึง x 3ครับ แล้วก็มีx 4 x 5 x 6นะครับ แล้วก็7 8 9นะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นสมการที่7เนาะ จะเห็นว่าเมื่อนำ3พจน์นี้มารวมกันนะครับก็คือเป็นสมการนี้ครับไฮไลท์ให้ดู x 1ถึง x 3ครับ แล้วก็1 2 3แล้วก็ x 4ถึง x 6นะครับ แล้วก็x 7ถึง x 9ครับเมื่อนำมารวมกันนะครับก็จะมีตัวแปรทั้งหมด3ตัวนะครับก็คือ x 1ถึง x 9นั่นเองนะครับ ซึ่งโจทย์ให้เขาซึ่งจากโจทย์เนี่ยผมคิดเราได้สมการ1นี้ออกมาซึ่งสมการ1เนี่ย มี x 1ถึง x 10นะครับผมก็เลยใช้วิธีเอาสมการที่11นะครับ มาลบกับผลรวมของสมการที่1รวมกับสมการที่4รวมกับสมการที่7นะครับ ก็จะกลายเป็น11นำ11มาลบกับสมการที่1รวมกับสมการที่4รวมกับสมการที่7นะครับ ผมจะเขียนออกมาเพื่อเห็นภาพมากขึ้นนะครับ ฝั่งซ้ายเนี่ย จะเหลือเป็น x 1บวก x 2ไม่ขอ ฝั่งซ้ายจะเหลือเป็น x 1บวก x 2บวกไปด้วยจนถึง x 10แล้วก็ลบกับสมการที่1ถึง7เนี่ยก็จะกลายเป็น x 1บวก x 2บวกไปเรื่อยๆจนถึง x 9นะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ18บวก51แล้วก็บวก84นะครับ ก็จะกลายเป็น153ครับ ขออภัยเอาใหม่ครับx 1บวกกับไปถึง x 10คือ225เนาะคืออันนี้นะครับคือสมการที่11ส่วน x 1ถึง x 9รวมกันเนี่ยครับมันคือเป็น1 88บวก51บวก84นะครับก็คือเป็น153นั่นเองครับ ผลนี้คือ225เนาะอันนี้คือ225อันนี้คือ153 นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้แล้วว่า เหลือแค่ x 10แล้วเนาะ x 10ก็จะมีค่าเท่ากับ225ลบกับ153ครับก็จะมีค่าเป็น72นะครับ เก็บไว้ก่อนตรงนี้นะครับ ต่อมาครับเราต้องการหาค่า x 1เนาะก็ผมจะนำผลรวมตั้งแต่ x 2บวกไปเรื่อยๆจนถึง x 10นะครับ นั่นคือเป็นสมการนี้ x 2 x 3 x 4นะครับแล้วก็ x 5 6 7นะครับ แล้วก็ x 8 9 10นะครับ เหมือนเดิมครับ ผลรวมกันเนี่ย ก็จะมีค่าตั้งแต่ x 2ไปเรื่อยจนถึง x 10นะครับแต่ว่าก็จะไม่มี x 1เนาะก็เลยใช้สมการที่11เนี่ยครับ ลบกับสมการที่2ลบกับสมการที่5แล้วก็ลบกับสมการที่8นะครับ นี่เป็นสมการที่5ฝั่งซ้ายก็จะเหลือเป็นแค่ x 1ตัวเดียวแล้วนะครับ ก็จะคิดอย่างนี้นะครับ11ลบกับ สมการที่2บวกสมการที่5บวกสมการที่8ครับ ฝั่งซ้ายจะเหลือเป็น x 1บวกไปเรื่อยจนถึง x 10แล้วก็ลบกับ x 2บวก x 3บวกไปเรื่อยจนถึง x 10ครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ x 1ถึง x 10ก็คือ245นะครับ ส่วน x 2ถึง x 10นะครับก็จะมีค่าเป็น29บวก62บวก95ครับ ก็จะกลายเป็น186นะครับ ผลลบมานะครับก็จะกลายเป็น39นั่นเอง เพราะฉะนั้นฝั่งซ้ายนี่ก็คือเหลือเป็นแค่ x 1เนาะเพราะฉะนั้น x 1ก็จะเหลือเป็นแค่39นะครับ ดังนั้น x 10บวก x 1จะมีค่าเท่ากับ72บวก39ซึ่งก็จะมีค่าเป็น111นั่นเองนะครับ โอเค ก็เป็นเสร็จสิ้นสำหรับข้อนี้นะครับ วันนี้เท่านี้นะครับสวัสดีครับ